โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมา ตอบคอมเมนต์น้องคนหนึ่งนะครับ น้องเขาถามว่า PCX เราไม่มีไดสตาร์ทหรือนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นระบบสตาร์ทคนละแบบกันนะครับ มันคล้ายๆกัน เดี๋ยวจะมาทำความเข้าใจกันนะครับ อย่างรถรุ่นเก่าๆนะครับ ที่มีไดสตาร์ทอย่างฟีโน่นะครับ เวลาเรากดสตาร์ทเนี่ยมันจะมีชี้ชี้ชี้แล้วถึงจะชึ่งขึ้นมา เครื่องถึงจะติดขึ้นมา อย่างสกูปปี้ก็เหมือนกันนะครับ ไดมันจะยิงไปปั่นผู้เล่เครื่องก่อนนะครับข้อเหวี่ยงแล้วมันก็ถึงจะทำงานสตาร์ทนะครับ แต่ทีนี้ PCX เราเนี่ย เรากดชึ่งเนี่ยเครื่องติดเลย มันจะไม่มีเสียงชี้ของไดนะครับ มันก็ทำให้ใช้กับไอ้ระบบ idling stop ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาคุยกันว่ามันไม่มีไดแล้วมันสตาร์ทยังไง เดี๋ยวผมจะเรียกว่า แชร์ความรู้ดีกว่านะครับ มันเรียกว่า ระบบ alternator starter นะครับ มันจะมีอยู่ในเครื่องยนต์ ESP แล้วก็ ESP Plus นะครับ ของ Honda เนี่ยก็มีมาหลายปีแล้วล่ะนะครับ มันพัฒนามาได้สักระยะแล้วนะครับ มันจะช่วยให้การสตาร์ทนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ ไม่มีเสียงขบนะครับของพวกเฟืองพวกไดอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะใช้ระบบ สนามแม่เหล็กนะครับ เป็นตัวขับเพลาข้อเหวี่ยงโดยตรงนะครับ หลักการทำงานของมันอ่ะ ของไอ้เจ้าระบบเนี้ย alternator starter นะครับ มันก็จะมีกล่อง ECM นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่ากล่อง ECU นะครับ ที่อยู่ด้านฝั่งขวาตรงหัวเข่าเราเวลาเราขับรถอะนะครับ ไอ้กล่องที่ว่าปลั๊กมันชอบไหม้อะนะครับ แต่เราเรียกกันกล่อง ECU แต่จริงๆแล้วมันเรียกว่ากล่อง ECM นะครับ แล้วก็มีชุดขดลวดนะครับ ที่ติดตั้งอยู่กับ เรือนเครื่องยนต์ด้านขวานะครับ ตรงที่เวลาเราแกะเฟืองอะนะครับ แกะเฟืองมาเปลี่ยนอะเฟืองน้ำมันที่มันเป็นสีเหลือง เอ้ย สีขาว สีดำที่เราเปลี่ยนกันนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมีแม่เหล็กถาวรนะครับ ที่ติดตั้งในวงล้อแม่เหล็กนะครับ มันจะวางเรียงตัวกัน 12 ชิ้น ตัวนี้เป็นแม่เหล็กถาวรนะครับ แล้วก็วงล้อแม่เหล็กนะครับ ติดตั้ง อยู่กับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ทีนี้หลักการทำงานของมันเนี่ย มันทำงานโดยเมื่อเราเปิดกุญแจใช่ไหม แล้วเรากดสวิตช์สตาร์ทนะครับ ไอ้กล่อง ECM หรือ ECU เนี่ยนะครับ มันก็จะปล่อยไฟฟ้านะครับ กระแสสลับนะครับ ไปที่ชุดขดลวด สเตเตอร์นะครับ ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ไปดูดนะครับ แล้วก็ผลักดันแม่เหล็กไอ้แม่เหล็กถาวรที่ผมบอกนะ ที่ล้อแม่เหล็กอะทำให้ล้อแม่เหล็กอะไปหมุนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ แทนพอมันหมุนปุ๊บเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมานะครับ ระบบไฟก็จะทำงานนะครับ แล้วทีนี้พอขณะเครื่องยนต์ทำงานแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากเราสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วเนี่ย ไอ้กล่อง ECM นะครับ หรือว่าไอ้กล่อง ECU เนี่ย มันก็จะยกเลิกการจ่าย แรงดันไฟฟ้านะครับ ไปที่ชุดขดลวด คือหยุดจ่ายไฟใช่ไหมพอสนามแม่เหล็กอะที่ชุดขดลวดอะหมดนะครับ เพราะว่ามันไม่จ่ายใช่ไหมเพราะว่าเครื่องยนต์มันติดแล้วอะเพลาข้อเหวี่ยงมันก็จะขับไอตัวแม่เหล็กอะนะครับ ที่ติดกับชุดไอสตาร์เตอร์นะครับทำให้เกิดไฟฟ้าเป็นกระแสสลับนะครับ แบบ3เฟสนะครับ แบบไฟโรงงาน3เฟสนะครับ แล้วก็ส่งกลับไปที่กล่อง ECM นะครับ มันก็จะมีไอ้ regulator นะครับ แล้วก็ rectifier นะครับ ที่อยู่ในกล่อง ECM อะนะครับ จากนั้นมันก็จะแปลงนะครับ จากกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับ แล้วก็กลับไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่ของเรา แล้วก็ไปเลี้ยงระบบไฟในเครื่องในรถเราที่เราใช้ทั้งหมดนะครับ หลักการทำงานของมันก็ประมาณนี้นะครับ คือมันจะวนอยู่แบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้ผ่านไดสตาร์ทแล้วนะครับ ก็คือจะเรียกว่าไดสตาร์ทได้ไหม มันไม่ใช่ไดสตาร์ทอะมันทำงานคล้ายๆกันนะครับ อย่างไดอะ ไดนาโมไดสตาร์ทไดอะไรเงี้ยหรือมอเตอร์เนี่ยพูดง่ายๆว่า ถ้าหมุนด้านหนึ่งเขาก็เรียกมอเตอร์พูดง่ายๆนะถ้าหมุนกลับด้านปุ๊บมันก็จะเป็นไดนะครับไดชาร์จไดสตาร์ทไดอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่การจ่ายไฟอยู่ที่ระบบของเขาเขาจะทำมายังไง ก็คือเนี่ยมันเนี้ยมาอธิบาย ว่ามันไม่ได้ใช้ไดสตาร์ทแต่มันใช้ระบบนี้แค่นั้นนะครับ มันก็คือเขาเรียกว่า alternator starter นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของ Honda เขาแต่ไม่รู้ว่าเขาจดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ แต่ว่า ผมก็ไม่เห็น Yamaha มันมีนะ หรือว่าใครหรือว่า Yamaha มีก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะอันนี้ผมไม่รู้จริงเกี่ยวกับ Yamaha นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นอยู่ใน Honda นะครับ รถรุ่นใหม่ๆที่มี idling stop อ่ะ มันจะเป็นแบบ กดชึ่งแล้วติดเลยไม่ต้องมีไดสตาร์ทนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปอะนะครับ อันนี้ก็คือถ้าพังนะมันไดพังมันก็พังเป็นเฉพาะไดแต่อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาใช้มามันก็ ไม่เห็นมีผิดปกติอะไร อาจจะมีบ้างที่ว่าแบตถ้าแบตไม่ชาร์จอะไม่ชาร์จเขาเรียกว่าอะไร ไดไม่ชาร์จไฟเข้าแบตนะครับ แต่ว่าก็ยังรถผมก็ยังไม่เคยเจอปัญหานี้นะครับ ก็ใครมีประสบการณ์หรือว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับไอ้ระบบเนี้ยก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็จะมา นี่แหละประมาณนี้นะครับ มาตอบ คอมเมนต์น้องคนนั้นเขาที่เขาถามว่ามันไม่มีไดแล้วมันสตาร์ทได้ยังไงนะครับ โอเค ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ